สวัสดีครับพี่น้อง นี่ เซ่นไหว้อ้ายขี้โพนสวด มาอยู่ได้ครบได้3 ปี <laughs> บ่แม่นเนาะค่ะ เดือน6ออกไก่เนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นประเพณี อีสานบ้านเฮา ทางบ้านสาวเจ้ยเดือน6สิออกไข่ เอ้ย ออกไก่ เดือน3ออกไข่ อยู่ย่าพ่อปู่ลบมารถสิเหยียบ <laughs> ไปถือไปแล้วย่างเอาย่าพ่อปู่อยู่บ่ไกล รถด่วน เอาแมทแมทแมทเอาใส่แมทนำมาค่ะแต่ไปเรียนหยอกมา ไปไปไป อุ้ย
อยู่หั่นละ
มันอยากมานำ เตรียมข้าวเปลือกไปหว่านนำ อ่ะปลาสองก็มา โอ้ดีใจจะไม่กล้าพามวน ก็ลูกตายโอ้ยเพิ่นสีสม <laughs> อึ้งลึงอึ้งลึงคือกันอยู่ เอาไปว่างสิล่ะ ครึมครึม อากาศครึมครึม
ของใส่ เขาใส่หยัง ถ้าเขาก็เก็บดอกไม้ใส่อยู่ไหนหรอพี่นางถ้าเขาสิเก็บดอกไม้เก็บอันยัง
บ่ได้ กะละมังกะละมังไงอะโพด อีพ่ออีแม่ หลงกะมีเขียนชื่อใส่มาที่เนาะ เห็นบ่มันบ่มองมีหอดมองสิว่า อีพ่อเราพี่นี่ครับพี่น้อง 40พุทธสวัสดิ์เรียงเรียกจะ1 2 3
โย
ไอ้คนอยู่เฮือนว่าเอากล้วยมาให้พ่อปู่เรา
โอ้โย ยิ้มเบิ้งยิ้มเป็นบ่ ยิ้มเบิ้ง เฮ้
อยู่ไสก็บ่ได้ยาก
โอ้ยาพ่อปู่อีกจุดหนึ่ง เพราะว่าต้นสมุนไพร
นี่ก็นี่พวกเขาแล้วใส่เปลือกนี่แล้วออกเลยแล้วเป่าเพราะว่าอย่าไปใส่แล้วอ่ะ
ใส่บ่เฮ็ดรถรับส่งเนาะ
อ้าวคุณยายสายเสมอคุณยายข้อง
เราขาบวย
เราขาบวย
ไปไปไกลแล้วล่ะยายคว้างมานั่น
แม่น
ยังอยู่สองสาม คุยมาก
บ้านนั้นเขายกมือไหว้พระธรรมะ
บ้านเขาว่าน้ำแล้วฝนตก อะไรจ๊ะ ฝนตกหาเห็ดบ่ม่วน
ตกแล้ว ไปได้ไปได้มันได้คือเขาละ ป่าลาตีไปเริ่มปีนี่ไปเด้อไปเด้อ พ่นทราย ไป ไปอยู่
ไปแค่แน่นอนเนาะ โอ้ยจะผมจะกระโดดแล้ว ฝนตกนี่โอ้ย โอ้ยภาวะเร็วๆเด้อพี่น้องว่าเขาเร็วๆฝนตก
ไก่ออกมาแล้ว เดี๋ยวถ้ามาลุ้นข้างไก่ค่ะพี่น้องว่าข้างไก่สีงามบ่สิกวักเงินสิกวักทองหรือว่าสินั่งกินนั่งอยากนั่งบัลลังก์
ตามประเพณีครับตามประเพณีของแต่ละพื้นที่ครับพี่น้อง
ยังจ้า
นี่วิธีแกะข้างไก่ เอาว่า
ไก่มันสิหยัง
เพิ่นเดินมาจังไดเสียง
เสียงโศกเสียงลาบ
เฮ็ดข้างไก่จะของหา
อืม
ยังอยู่ข้าง
หวิแต่สิว่าเด้อ
นี่ครับวิธี
สุกโพดบ่นี่อ้าย
ฮะ
เออเฮ็ดสุกโพดบ่ย่านเด้
นี่ดึงข้างหน่อยลงนี่
เออย่านเสียวๆค่อยๆคุณพี่
เออนั่น
นี่
อุ้ย เบิ่งแต่ขาอันนี้หน่อยมันก็งาม
งามงามงามเด้
คือเจ้าเนาะ
แม่น
นะ
ท่านจูรูคือบาวีนเลยนี่
บ่คือตันจูรูคือตันจูรูคือปลาหลา นี่แหละครับเพิ่นเอามาเมืองแบบนี้แหละประเพณีแต่ละพื้นที่ครับบ้านผมก็ บ่มีแบบนี้
อืม
บ่ครับบ่ นั่น
ตั้งแต่มาอยู่บ้านหัวหน้า บ่เห็นก็ได้เห็น
แม่น เอานี่แหละครับแต่ละท่านที่เอาไก่มาเพิ่นก็ เอาข้างเอาขากรรไกรนั่นแหละครับขากรรไกรไก่ มาเบิ่ง นี่ เป็นกลุ่ม แม่นหยังคือนั่งอยู่ผู้เดียวเพิ่นนั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อน ใส่เป็นจั่งใดนี่อันนี้ลักษณะแบบนี้ นะ
เห็นบ่เห็นบ่พอดี
ไปเบิ่งของสาวเจ้ยเด้อ คักก็นี่อีก อันนี้ ของท่านมัคคทายก
แบ่งสัดส่วนไปให้ย่าพ่อปู่
อ๋อ
ปีกขาตาตับไตไส้ พุง
เนื้อ
พุงนี่เขาเอิ้น
โอเค
ก็แล้วค่ะพี่น้องประเพณีอีสานบ้านเรา อาจจะเป็นบางท้องถิ่นค่ะพี่น้องนี่แต่บ้านสาวเจ้ยแถบๆบริเวณนี้ก็เขาสิเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง บูชาไก่ย่าพ่อปู่ เพื่อ เป็นอิหยังก็ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นความเชื่อเนาะค่ะเนาะไปละค่ะ ก็สิเฮ็ดทุกปีก็ถ่ายลงคลิปทุกปี ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าอาจสิไปหากินหาอยากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ